สวัสดีครับ สิพาไปเบิ่งสีสัน บ้านเฮาครับ ว่าสิเป็นจั่งใด มีกีฬาสีครับ สิม่วนสิซื่นจั่งใด เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับผม
ใช้ได้ครับ จงรักแก้ววันทา น้องแห้วส่งเข้าประกวดครับ หลานเขยผู้บรรยายนี่นะครับบ้านโพเงิน อาชีพหลักคือปราบศัตรูพืช หนึ่งศูนย์ครับ ครึ่งหลัง น้องว่ายังนำอยู่บุญถิ่นกองเกิดผู้รักษาประตูของประชาสรรค์ตั้งลูกมาที่เลนกลางตัวเก่งขึ้นมาเล่นข้างหน้า ไม่ให้ไปครับ จงรักเจอกับ เขาครับอุดมพลแหง อุดม อุดมเจอจงรักออกขวา คู่ต่อไปนะครับ สัมปทา เจอกับโคกกลาง ผู้ชนะวันนี้ไปเจอผู้แพ้ในคู่ที่สอง ผู้แพ้วันนี้ ไปเจอผู้ชนะในคู่ที่สอง วันพรุ่งนี้รอบรองชนะเลิศนะครับทั้ง ฟุตบอลทั้งสามประเภทนะครับฟุตบอลหญิงกติกาเดียวกันฟุตบอลชาย ฟุตบอลหญิงสนามใหญ่นะครับฟุตบอลชาย เยาวชนก็สนามใหญ่ แต่สำหรับ สี่สิบห้า ปีใช้ สนามเล็กฟุตบอลเจ็ดคนนะครับ
ไปไปว่าได้ ไปว่าได้
บุญส่งผู้ช่วยบุญส่ง ออกขวาไม่ให้ไปครับทองวันแดงดันตัวเก่งของ น้องว่า ออก กระชากทางขวามาที่ ลูกนี้ กดที่เท้าขวาครับ
เล่เล่ถอยมาอยู่พี่เล่ใกล้
จงรักแก้ววันทา ยังหนึ่งศูนย์อยู่ครับครึ่งหลัง บุญถิ่นกองเกิดเต็มเขตประตูทองวัน
กีฬาสีหมู่บ้านครับผม
หลุดไม่หลุด เสถียรมาจะไปเสถียรเจอทองวันทองวันเจอเสถียร ถามหกทองวันกระดาลาเสถียรพลเพน ปลายเกมนะครับ ครึ่งหลัง ประชาสรรค์ศูนย์น้องว่าหนึ่งบอลทุ่มอุดมพลแหงมอง มาหน้าประตูลูกนี้เช็คว่ายังไง หน้าประตูลูกนี้ ยังครับ ยังเอาคืนไม่ได้ยังตามอยู่ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง ครึ่งหลัง คู่แรก
บอกนายแดงลงมาแล้วเพิ่นเริ่มก็หมูยาย
เส้นเขตประตูครับน้องว่าพัฒนาตามเกมครับ เก๋าตัวเก่งตัวเก๋า สารวัตรกิติคุณว่ามีสุข มา ไม่ขึ้นครับลูกนี้อุดมแดนกลางอุดมกระชากเอง ออกขวาตัวเก่งคืนไม่คืนให้ไปเองหรือเปล่ามาที่อุดมอุดม อุดมตั้งบอลอุดมให้ใครอุดมเรือครับ ไม่ให้ไปครับแขนหลังทองวันทองวันทองวันเข้าข้างในลูกนี้ยังครับ ไม่ให้ไปครับ น้องว่าอุดมพลแหงอุดมออกขวาลูกนี้
สนุกสนานครับผม
กรรมการยังไม่เป่าครับยังได้เปรียบให้เล่นต่อครับอุดมพลแหงออกด้านขวาอุดมมองมาหน้าประตูลูกนี้ทองวันให้ไม่ให้ทองวันไปเอง ออกนอกสนามครับรอเล่นก่อนครับน้องว่า
อย่าขึ้นไปสูงไม่ต้องขึ้นไปสูงอยู่ต่ำๆนี่ล่ะ บอกรวมยอมไม่ดีล่ะ เออให้ลุงตุ้ยอยู่ผู้เดียวก็พอ
ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับขอบคุณทุกชีวิตทุกกำลังใจนะครับที่ ร่วมชมร่วมเชียร์ร่วมเป็นกำลังใจ
เทียบหน้าประตูรถ โอ้ยลูกโยงมาเป็น เราเราเราไปฟ้องเขา
เสกเขตประตูครับ น้องว่าพัฒนา กิตติคุณ โดมาหน้าประตูนกหวีดยาว เป็นนั้นว่า น้องว่าพัฒนาทำได้ครับเป็นผู้ชนะ ดีใจด้วยกับผู้ชนะ ผู้แพ้ไม่เป็นไรครับพรุ่งนี้แก้ตัว รอบรองชนะเลิศ นักกีฬาสัมผัสมือครับ รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยเล่นก็เล่นเต็มที่นี่คือ
งานกีฬาสีครับผม
สปิริตของนักกีฬา ฟุตบอลสมัยใหม่ประชาชน สี่สิบห้า ปีขึ้นไป ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับนักกีฬาทั้งสองทีมด้วย ขอบคุณครับ
นอนายนอนายโชคบ่ช่วยมาสวยซ้ำตืมเลยซึมยังเศร้าสิเศร้าแล้วย้อนหวย
เดี๋ยวก็เป็นลมเป็นนะครับ ด้วยคลิปนี้ไว้ครับ
บุญบ่ช่วยหวยรัดพาจนสิบ่สนกับมันบ่ไป กันข้างทีมาข้าวนี้เพิ่นมีดีโตใหม่มาข้าวนี้เพิ่นมีดีโตใหม่แปลมานอนตอนเช้าเที่ยวเฟอเบิดแต่เลอตาเสือข้อแงนเลอแหวนทองคำเจ้าจำนำเบิดนี้เอาไปซื้อเลขเด่นโตดังเบิดสตังค์งงพนังงงเอา เพิ่นเว้าว่าเป็นจังสีเลขเด็ดโตดีที่เขาเล่าลืออยากรวยให้เอาไปซื้องวดก้อนนั้นหรือแม่นพันจับบ้างงวดนี้เพิ่นให้มาใหม่รีบซื้อไว้ไว้อยากได้สตังค์เลขออกแต่เป็นได้ห่างก็ต้องรับจ้างขุดมันขุดต่อ โอ้ย จังแม่นสวยแต่หนอ